วันนี้ครับก่อนจะเปิดคลิปนะจะมาพูดเรื่องเครดิตก่อนนะครับเครดิตใสอ่ะมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเดี๋ยวไปดูรถกันต่อนะปี 2016 เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับ นี่ครับลึกมาก สวัสดีครับผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์1999ครับผมวันนี้ครับก่อนจะเปิดคลิปนะจะมาพูดเรื่องเครดิตก่อนนะครับ หลายๆคนจะพูดถึงว่าเอ้ยตัวเองเครดิตใสนะไม่เคยมีอะไรมาก่อน บางคนก็คิดว่ามันดีนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือเครดิต ไม่ดีเลยแต่เข้าใจผิดว่ามันดีนะฮะหรือบางคนเครดิตตัวเองดีแต่คิดว่าไม่ดีนะฮะ มาเริ่มจากเครดิตใสก่อนแล้วกันเครดิตใสก็คือคุณเกิดมาทั้งชีวิตเนี้ยไม่เคยทำธุรกรรมทำธุรกรรมก็คือผ่อนทีวีตู้เย็นบัตรเครดิต ผ่อนรถผ่อนมอไซค์อะไรเงี้ยไม่เคยเลยหรือบางคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยผมเคยนะผมส่งให้ทางร้านนี้ร้านนี้นะ ร้านมอเตอร์ไซค์ที่คุณซื้ออาจจะไม่ได้เข้าหรือไม่ได้เข้าระบบกับการทำธุรกรรมที่เป็นทางการ อะไรอย่างนี้นะฮะก็จะทำให้เครดิตที่คุณผ่อนไปเนี่ย ไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นสมมุติคุณผ่อนมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณอาจจะส่งกับร้านที่คุณส่งกับเจ้าของโดยตรงนะฮะต่อให้คุณซื้อเป็น10คันนะ ซื้ออยู่ร้านเดิมเครดิตคุณก็ ไม่ได้โชว์ขึ้นอย่างเป็นทางการแต่ถ้าคุณไปผ่อนกับร้านที่เขา แบบว่าเฮ้ยอันนี้ขึ้นตรงหรือว่าเป็นบริษัทที่จดถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ผ่อนแบบว่าจัดไฟแนนซ์โดยที่มีไฟแนนซ์เนี่ยทำการจัดไฟแนนซ์ทำการซื้อขายแล้วคุณก็ผ่อนกับไฟแนนซ์เนี่ยก็คือส่งกับบริษัทเนี่ยไม่ได้ส่งกับเจ้าของร้านหรือกับเฮียอย่างเงี้ยนั่นแหละคุณแค่ซื้อคันเดียวมอเตอร์ไซค์คันนั้นอาจจะราคาแค่ 2-3 หมื่นอันนี้ถือว่ามีเครดิตแล้ว และการผ่อนของคุณเนี่ยผ่อนเป๊ะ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 เนี่ยเครดิตคุณจะดีทันทีหลังจากที่คุณผ่อนผ่านไปแค่ 7-8 เดือนนะฮะ แต่ขอย้ำอีกทีนะอันนี้ย้ำอีกทีสมมุติคุณซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยสมมุติเป็นแสนเลยแต่คุณผ่อนกับเฮียผมยกตัวอย่างเฮียชูกันซึ่งคุณไม่ได้จัดไฟแนนซ์กับ อะไรธนชาติกรุงศรีไทยพาณิชย์อะไรเงี้ยแต่คุณแค่แบบว่าเฮ้ย ได้เงินมาปุ๊บส่งให้เฮียเขาเงี้ยแต่มอเตอร์ไซค์คุณมูลค่าเป็นแสนอย่างเงี้ยต่อให้คุณซื้อกับเฮียเขาเป็น10คันแล้วทำอย่างนี้เหมือนเดิม คุณไปซื้อรถคันอื่นนะที่เขาต้องใช้ไฟแนนซ์จริงๆเนี่ย เครดิตคุณก็ไม่มีอะไรเครดิตคุณก็ยังเป็นคนที่เครดิตใสเหมือนเดิมนะฮะแต่ข้อดีก็คือ ถ้าเกิดอันนี้ผมไม่รู้ว่าข้อดีหรือข้อไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดคุณดันพลาดแบบว่าล่าช้าหรือส่งบ้างไม่ส่งบ้างเงี้ยแล้วเฮียเขากลับมาเอารถไปเงี้ยเครดิตคุณเนี่ยมันจะไม่ไปโชว์ในทางการให้แต่พอคุณไปซื้ออย่างเงี้ยกับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่อยู่กับบริษัทที่ต้องมีไฟแนนซ์จริงๆเข้ามาเนี่ยคุณก็จะเป็นคนเครดิตใสนะฮะ ประมาณนี้ส่วนคนเครดิตดีเนี่ยดีจริงๆเนี่ย จะต้องไม่ล่าช้า นะครับ คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยไฟแนนซ์เขาโทรมาหาผมเนี่ย ผมล่าช้าไป10วัน17วัน18วันหรือผมบอกเขาแล้วนะว่าผมส่งช้าหน่อยนะคนที่เขาโทรมาเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับได้หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ส่งเร็วๆหน่อยนะ แต่ความจริงแล้วไฟแนนซ์เขาตีคุณแล้วว่าเฮ้ย คนนี้ล่าช้านะถ้าทำธุรกรรมหรือซื้อรถคันต่อไปเนี่ยต้องระวังนะต้องตรวจเช็คให้ดีนะ อันนี้คือเครดิตที่ไม่ดีแล้ว นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเครดิตไม่ดีก็คือ คุณอาจจะแบบว่าขาดส่ง1เดือน2เดือน3เดือนที่จริงเดือนเดียวก็ถือว่าไม่ดีแล้ว นะครับ ถือว่าไม่ดีแล้ว เครดิตที่ดีนี่คุณต้องส่งให้ตรงล่าช้าเนี่ยไม่ควรมีเลย แล้วหลายคนที่เข้าใจผิดว่าเฮ้ยตัวเองอาจจะสมมติล่าช้า3งวดหรือว่าขาดส่ง 3-4 งวดเนี่ยแต่งวดที่5เนี่ยกูเอาเงินก้อนไปโปะไปปิดอะไรเงี้ย มันก็มีทั้งดีและไม่ดี มันจะ 50% ฮะมันจะไม่ใช่ที่ไฟแนนซ์จะมองว่าเฮ้ยโอ้โหคนนี้เขาปิดเลยนะถึงแม้เขาล่าช้าเครดิตเขาดีแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ครับ เครดิตคุณก็ยังจะขึ้นว่าปิดแล้วแต่เคยล่าช้าและเคยขาดส่งมาก่อนอันนี้ในเคสที่คิดว่าตัวเองดีนะแต่ความจริงแล้วมันออกมาไม่ดี แต่ถ้าเครดิตที่ดีจริงๆเนี่ย ก็อย่างที่บอกส่งตรงเวลา ไม่จำเป็นจะต้องผ่อนรถยนต์รถเก๋งนะคุณผ่อนแค่ตู้เย็นหม้อหุงข้าวผ่อนบัตรอะไรให้ตรงเวลาอย่างเงี้ย สมมุติหม้อหุงข้าวคุณซื้อมา 2,000 กว่าบาทเนี้ยคุณผ่อนประมาณ4งวดแต่คุณแม่ง ผ่อนเป๊ะผ่อนตรงผ่อนดีตลอดเนี้ยเครดิตคุณดีแล้วคุณจะขยับไซส์การ ถ้าพูดง่ายๆก็คือคุณสามารถยืมเงินไฟแนนซ์ได้มากขึ้นในการจะทำธุรกรรมหรือซื้อ รถซื้อมอเตอร์ไซค์ คันต่อไปที่มูลค่ามากขึ้นนะฮะไม่จำเป็นจะต้องซื้อของแพงไม่จำเป็นจะต้องทำธุรกรรมแพงๆถึงจะทำให้เครดิตดีต่อให้คุณทำธุรกรรมถูกก็เหมือนการยืมเงินอ่ะคุณยืมเขา200นะแต่คุณคืนเขาตรงเวลาเงี้ย นั่นก็คือสิ่งที่ดีแล้ว นั่นก็คือการที่คนเรามีเครดิตแล้วนะครับ ผมจะนิยามสั้นๆแล้วกันว่าการที่คุณจะมีเครดิตดีเนี่ยคุณจะต้องตรงเวลาในการจ่ายเงินต่อเดือนนะฮะอย่าให้มีล่าช้าอย่างนี้ดีกว่านี่คือเครดิตดี ผมขอโทษนะครับที่จะต้องพูดอะไรตรงๆนี้แต่ผมแค่อยากยืนยันให้ชัดเจนว่า ลูกค้าทุกคนควรจะได้รับรู้เรื่องแบบนี้จริงๆจังๆนะฮะมันก็มีทางแหละที่จะบอกว่าเฮ้ยผมล่าช้านะจัดไฟแนนซ์ผ่านไหม แล้วผมขาดส่งมาเดือนนึงนะแต่อีกเดือนนึงผมกลับไปส่งปกติแล้วจัดไฟแนนซ์ได้ไหมมันจัดได้แต่ต้องมีเงินดาวน์หรือมันจัดได้แต่มูลค่าของรถที่คุณอยากได้มันอาจจะต้องดาวน์ลงมาก็คือสมมุติคุณอยากได้รถราคา 300,000 คุณอาจจะต้องลดเครดิตคุณมาเหลือประมาณ 200,000 อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพูดกันในคลิปหน้านะฮะเอาเป็นว่าวันนี้สรุปให้ฟังแล้วกันว่าเครดิตใสอ่ะ มันก็มีทั้งดีแล้วไม่ดี แต่ถ้าเครดิตใส แล้วอยากจะเป็นคนมีเครดิตอ่ะ พยายาม ซื้ออะไรก็ได้ราคาถูกแล้วผ่อนให้ตรงก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเทปหน้าก็จะมาพูดเรื่องอื่นแล้วกันใครไม่เข้าใจก็โทรมาได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ตอนท้ายคลิปแล้วกันวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูรถกันต่อนะ ครับก็นะฮะอันนี้คือ Toyota Vios นะครับ เครื่อง 1,500 เบนซินนะครับ ปี 2016 เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันดีกว่า ก็คือเริ่มจากไฟข้างนี้ก่อนแล้วกันนะไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับอันนี้ล้อแม็กของเขาเลยนะครับ สภาพนี่ไม่เคยทำสีมาก่อนเลยนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้เราเก็บงานเดี๋ยวผมพามาดู1จุดแล้วกันนะฮะ ไอเนี่ยครับตรงนี้ถ้าใครอยากจะให้เก็บก็บอกนะฮะแต่เราไม่ค่อยอยากจะเก็บให้เพราะว่าเราอยากให้มันเดิมๆไปอย่างนี้แต่ผมเข้าใจว่าบางคนก็ไม่ค่อยโอเคนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันใครอยากจะให้เก็บก็บอกได้ แต่ไฟเนี่ย ไฟท้ายเนี่ย ล่างบนไม่มีแตกหักนะฮะ ไฟท้ายฝั่งนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีล้างแล้วแบบเพิ่งมาเจอตอนท้ายนะครับ สติกเกอร์รอบคันนี้เราติดให้สวยงามเลยนะฮะ บอดี้ตรงนี้สวยมาก รอยฝั่งนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็คือถ้ามีรอยตรงไหนผมจะบอกสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่เขาเข้ามาเขาจะได้ไม่ผิดหวังนะฮะ ฝั่งนี้เหมือนกันไฟไม่มีรอยแตกเลยนะครับ นะโลโก้ยังอยู่นะครับผม นะ ด้านหน้านะครับกันชนหน้าสวยงามมากเราไปดูข้างในกันดีกว่าทุกคน นี่ครับแผงประตูผมให้ 100% เลยคันนี้ดูดีมากดูสะอาดตานะฮะอาจจะเป็นเพราะรถเขาใหม่ด้วย นะฮะ แล้วก็เบาะครับ เบาะถึงจะเป็นเบาะผ้านะแต่ไม่มีขาดเลยนะครับได้นี่สีน้ำเงินสลับกับเบาะตัวเบาะสีดำโคตรสวยเลยคันนี้ นะฮะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังมีแอร์แบ็กด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะรถคันนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่า ผมว่ามันเข้าเมืองได้ดีนะฮะแล้วก็นักศึกษาขับไปมหาลัยได้สบายเลยเพราะว่าหาที่จอดได้ง่ายรถคล่องตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะเด็กๆทุกคน นะครับหรือว่าผู้ใหญ่วัยทำงานเอาเข้าเมืองก็ หาที่จอดได้ง่ายนะเพราะว่า รถเขาไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะฮะแต่ถ้าใครบอกผมต้องการเล็กกว่านี้ดูคลิปหน้าครับผม อันนี้นะฮะโอเค ตรงนี้ นี่ยังอยู่เลยเนี่ยยังไม่ได้เอาออกใครจะให้เอาออกก็บอกนะตอนซื้อเสร็จ นะครับ หรือว่าคุณเอาออกเองดีกว่าใช่ นะครับกระจกอะไรก็ยังอยู่ครบนะ แล้วก็คันนี้ ถามว่าเป็นรถยังไงดีกว่าเป็นรถที่ซ่อมง่ายเพราะว่าผมซื้อเข้ามาบ่อยเหมือนกันนะครับ อะไรอะไรก็ถูกนะ ไล่มาฝั่งนี้ก็ สวยเหมือนกันนะ แทบจะไม่มีรอยอะไรเลยเบาะก็เหมือนกันนะครับเบาะ ข้างหลังนี่ผมว่าคันนี้น่าจะเป็นรถใช้คนเดียวเพราะว่า ผมดูในสำเนาเนี่ยคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงรถมือเดียวป้ายแดงหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเขาซื้อป้ายแดงเสร็จนะครับแล้วเขาก็ได้ทำการขายต่อให้คนต่อไปก็คือผมนั่นเองนะฮะ ก็คือสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้เนี่ยมาลองขับได้โดยเฉพาะผมสนับสนุนเลยนะคนที่เป็นนักศึกษาหรือคนที่ เฮ้ยอยากจะมีรถคันแรกนะครับไว้ลองขับหรือว่ารถประหยัดประหยัดเนี่ย ไว้ขับเข้าเมืองเอารถที่ราคาไม่แพงมากเหมาะสำหรับยุคนี้คันนี้ผมก็ สนับสนุนเลยเพราะมันไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไปนั่งได้4คนเลยนะฮะพาเพื่อนกลับบ้านยังได้เลยอยู่ที่ทำงานเดียวกันสมมุติทางผ่านเดียวกันเฮ้ยคุณเข้ามากับผมเลยเดี๋ยวแชร์ค่าน้ำมันกันอย่างนี้ก็ได้นะข้างหลัง ไม่มีขาดนะฮะ ไม่มีขาดเลย นะแล้วก็ที่วางแก้วยังอยู่นะครับ ยังอยู่ข้างในก็สะอาดนะฮะ พรมนี้ก็ของของเขาเลยนะรถคันนี้คุ้มสุดๆไปเลยทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูฝากระโปรงท้ายกันดีกว่า นี่ครับลึกมาก ผมบอกเลยว่าลึก ลึกสุดๆไปเลยในนี้ใส่กระเป๋าเดินทางได้แล้วก็ ข้างบนเนี่ย รอยอาร์คยังอยู่เลยทุกคนคือไม่ต้องห่วงว่ารถคันนี้จะชนมันไม่ชนแน่นอนนะครับ คุณเข้ามาดูกับผมได้นี่ เนี่ยรอยอาร์คอะไรยังอยู่เลยนะ คมกริบกันเลยนะครับ ยางอะไรอะไรมีให้ครบ นะครับ แล้วก็ใครที่เป็นผู้หญิงแล้วสงสัยว่าเฮ้ยฉันขับคันนี้ได้ไหม คุณไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งสิ้นคุณมาลองขับผมยินดีให้คุณลองขับถึงแม้คุณจะไม่ชอบก็ ไม่มีปัญหามาลองขับก่อนว่า มันเหมาะกับคุณไหมนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า Vios เนี่ย เหมาะกับคนทุกยุคทุกสมัยทุกเพศทุกวัยเพราะว่าเป็นรถที่ เป็นรถตลาดแล้วก็สำหรับผมเป็นรถที่ซ่อมง่ายผมช่วยพี่ๆซ่อมเองก็ยังได้ ผมไปซื้ออะไรแทนก็ยังได้เพราะหาซื้อได้ง่ายและคือไม่จุกจิกอะไรมากเหมือนรถยุโรปหลายๆคันที่อาจจะต้อง ให้ช่างของพวกผมพี่ๆของพวกผมเป็นคนดูแล อันนี้คือลูกค้าสามารถดูแลได้เองด้วยซ้ำไม่ต้องมาหาพวกผมก็ได้นะฮะ ไปดูอีกแถบนึงเลย โอ้โห ไม่ต่างกันเลยแต่ว่ามันเป็นธรรมเนียมครับคุณต้องดูให้หมด แล้วก็ นี่แผงประตูนะฮะ อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะตรงเนี้ย เนี่ยมีรอยตรงนี้หน่อยๆนะครับ โอเคแล้วแต่ว่ารถคันนี้มันผ่านน้ำยาที่เช็ดแล้วทำให้เงา แต่ผมเชื่อว่าต่อให้ล้างออกมันก็ยังเงาดำเหมือนเดิมนะครับแต่คันนี้ลงแว็กลงอะไรมาแล้วจากคนก่อนหน้านั้นไม่ใช่จากพวกผม นะฮะ อันนี้ผมก็ให้ 100% เหมือนกันแต่ว่าผมบอกก่อนนะผ่านการลงเงามาแล้ว นะครับ แล้วก็เบาะ ฝั่งนี้ดูสะอาดไม่ขาดนะฮะ คอนโซลหน้าก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ รู้ไหมข้อดีของการดูรถกลางแดดคืออะไร คือคุณจะได้เห็นทุกอย่างที่เป็นตำหนิของรถเรา นั่นคือข้อดีของลูกค้าคือคุณจะเห็นทุกอย่างที่เป็นรอยตำหนิเลย นะครับอันนี้ห้องเครื่อง 1.5 เป็น VVTi Duo นะครับผม นะครับเครื่อง 1,500 เบนซิน นะใครๆใช้ Vios ใช้ Toyota รู้อยู่แล้วว่าอะไหล่เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยมีแม่งทุกตารางเมตรนะครับคันนี้ไม่มีชนหน้าผมรับประกันนะฮะทุกอย่างยังคมกริบอยู่เลยนะฮะ ยังกริบอยู่เลยนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้ขัดออกนะครับเขาสะอาดมาอยู่แล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ คันนี้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหม คันนี้ราคาอยู่ที่ 337,000 บาท 337 เท่านั้นเองนะฮะต้องใช้เงินดาวเท่าไหร่คำถามยอดฮิตเลยคันนี้เครดิตดีจัดได้เต็มฟรีดาวนะฮะ แล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการ ฟรีประกันฉุกเฉิน1 ปีเต็มๆหรือว่าฟรีดูแลหลังการขายของดีพนรัตน์ตลอดชีวิตจนกว่าคุณจะขายรถให้ที่อื่นกันไปเลยนะฮะถ้าคุณมอบให้ลูกคุณลูกคุณจะได้รับสิทธิพิเศษตั้งแต่วินาทีที่คุณมอบให้เขาไปเลยนะฮะเราจะดูแลต่อแต่ถ้าคุณให้หลานให้ญาติให้คนอื่นที่ไม่ใช่ทายาทของคุณ ไม่ได้นะฮะหมดสิทธิ์ทันทีนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วเป็นเกียร์ออโต้แถมยังปี 2016 ด้วยนะครับ ก็ใหม่มากแต่ว่าถ้าเหมือนเดิมตามคอนเซ็ปต์เราใครเอาไปแล้วจะไปจอดไว้ที่บ้านหรือว่า จะเอาไปแค่แบบว่าสัปดาห์หนึ่ง กูขับประมาณ จากหน้าบ้านไปหน้าปากซอยแล้วขับกลับมาจอดอย่างนี้ผมไม่สนับสนุนในยุคแบบนี้ถ้าเป็นยุคก่อนๆผมจะบอกว่าซื้อเลยครับไปจอดไว้ที่บ้านก็ได้แต่ยุคนี้คุณเก็บตังค์ไว้ดีกว่าแล้วไปหารถถูกๆกว่านี้เช่นนิสสันทีด้าไปดูในเพจเอานะฮะผมจะไม่แปะลิงก์ให้คุณต้องไปหาเอาเองนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยฉันเอาไปใช้ออกต่างจังหวัดไปทำงานไปหาลูกค้าหรือใส่ของข้างหลังแล้วเอาไปขายตามตลาดนัดผมสนับสนุนแล้วผมจะมีส่วนลดให้อีกสำหรับใครที่โชว์คลิปของผมในนี้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สนใจก็โทรไปเลยครับ 0815198985 พี่พันธ์ฮะอีกเบอร์ครับ 0813142568 คุณอมรรัตน์ LINE ID ครับ @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วยนะครับ มาดูรถมาลองขับได้เลยรามคำแหง164ติดปั๊ม PT ไม่ต้องเข้าซอยเข้าใจไหมอยู่ริมถนนใหญ่เลย ติดปั๊ม PT เลี้ยวเข้ามาจอดข้างในเต็นท์ได้เลยไม่ต้องสนใจอะไรเดี๋ยวจะมีคนดูแลโบกรถให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อีกเรื่องหนึ่งขอย้ำก่อนว่าจะไม่พูดแล้ว อย่าลืมได้เงินเดือนเสร็จอย่าลืมเอาเงินเดือนเข้าธนาคารด้วยนะฮะ เข้าน้อยๆแต่เข้าบ่อยๆเข้าวันนี้เบิกพรุ่งนี้ก็ยังได้นะครับให้เงินเดือนให้เงินคุณเนี่ยไหลเข้าธนาคารเนี่ย ทำอย่างเงี้ยให้ครบสัก6 เดือนแล้วคุณจะไปซื้อรถไม่ต้องซื้อที่เต็นท์ผมซื้อที่ไหนก็ได้อย่าลืมเก็บเงินเข้าธนาคารนะฮะเก็บเสร็จเอาออกมาใช้ได้ไม่ใช่เก็บลืมมันไม่จำเป็นขอให้แบบ บัญชีธนาคารคุณเดินตลอดอะสัก6 เดือน โอเควันนี้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
ให้ดูไมค์หน่อย
ไม่ประมาณ 78,111 นะครับ คันนี้ แล้วก็วันนี้พาน้องหยกมาด้วย ปกติผมจะเป็นคนอาศัยเขา นั่งไปวันนี้หยกเป็นคนนั่งแทน